ด้านพนักงานของห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาได้ขโมยบัตรเครดิตที่ลูกค้าลืมทิ้งไว้ไปให้แฟนหนุ่มนำไปรูดซื้อสินค้ามูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ โดยนายธีรทันตันนิติไพศาลเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ามีคนนำบัตรเครดิตเทสโก้วีซ่าของตัวเองที่ลืมไว้บนเคาน์เตอร์บริการของห้างเทสโก้โลตัสสาขาปากช่องไปรูดซื้อสินค้าจำนวนหลายรายการเป็นมูลค่ากว่า ห้าหมื่น บาทซึ่งตนมาทราบหลังจากที่มีข้อความการใช้บัตรเครดิตของตนผ่านเข้าโทรศัพท์มือถือจึงได้ติดต่อไปยังสำนักงานใหญ่เทสโก้โลตัสทราบว่ามีการนำบัตรไปใช้จริงโดยได้ซื้อสินค้าไปหลายรายการล่าสุดมีการใช้บัตรเครดิตไปรูดซื้อสร้อยคอทองคำที่ห้างทองเยาวราชสาขาโลตัสปากช่องเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ไปตรวจสอบและขอดูกล้องวงจรปิดพบภาพคนร้ายขณะเลือกซื้อทองอยู่ภายในร้านทราบชื่อต่อมาคือนายพนมไพรศรีประหลาดอายุ ยี่สิบแปด ปีจึงได้กระจายกำลังเข้าตรวจสอบและพบนายพนมไพรกำลังเลือกซื้อสินค้าจึงแสดงตัวเข้าจับกุมโดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้บัตรเครดิตมาจากนางสาวรวมภูลสันเทียอายุ ยี่สิบแปด ปีแฟนสาวซึ่งเป็นพนักงานของห้างเทสโก้โดยนางสาวรวมแฟนสาวบอกว่าลูกค้าลืมบัตรเครดิตไว้จึงนำมาให้ตนใช้ไปรูดซื้อสินค้าดังกล่าวค่ะ ไปปิดท้ายกันที่สถานการณ์ในต่างประเทศนะคะหิมะที่ตกลงมาอย่างหนัก